ได้ครับ
ครับ
ขออนุญาต ปิดไฟดิสโก้แล้วก็เปิดไฟได้ไหมครับ
เปิดไฟ
ครับแล้วก็ไม่เอาไอ อันนี้เรียกว่าอะไรฮะ ตื่นเต้นมากเลยครับซ้อมแต่เมื่อคืน เดี๋ยวก่อนเนื้ออยู่ไหนเนี่ย เปิดไฟได้ไหมครับ พี่รักมาเปิดไฟได้ไหมครับ
ที่เปิดไฟนี้เพราะอยากเห็นหน้าทุกคนชัดๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหัวใจเต้นแรงมากเลยอาจารย์
อืม อยากส่งพลังความรู้สึกหายใจลึกๆครับ
เอาด้วยได้ไหมครับ
เอาด้วยอะไรครับเอาด้วย <laughs> อยากวิ่งอยากได้อะไรผมให้หมดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะกดเพลงนี้พร้อมกันนะครับอาจารย์
ครับ
ฟังเสียงพี่กิฟต์แล้วแบบโอ้โหผมเหี่ยวเลย
ชีวิตไม่ใช่เกิดมาเพื่อการเปรียบเทียบ
<laughs> ยังเพี้ยนอยู่เลยเมื่อคืน
เราก็มีความจริงแท้ในแบบของเรา
โอเคได้ครับ
เราก็มีความสวยงามในแบบของเรา เออ
โอเคครับ อ่ะ
พร้อมไหม
เรากดพร้อมกันนะอาจารย์หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ครับก็มอบเพลงนี้ให้กับคุณแม่ทุกคนแล้วก็คุณแม่ของลูกของสามลูกสามคนของวิ่งด้วย โอเคครับ สองมือที่ดูนิ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดูไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเพียงใด ไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพาให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพรรณนา ย ถึงชายได้กวัดแกว่ง แผลงจากอา ซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไขว้แปลใส แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพ จบสากล เชิดชูคุณแม่ทุกคนนะครับ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพาให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพันนา ถึงชายได้กวัดแกว่ง แผลงจากอา ซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไขว้แปลใส แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพ จบสากล ขอบคุณครับ โลห้าครับผม
สามสี่ ชีวิตสุดยอด
เยี่ยมมากครับแคมป์ครับ